พอเลยครับไอใช่ไหมก็มากับสาวเกาหลีไงก็เลยพูดไม่ช้า
เขาทำลิปเซนออกมาอยากมีลิปฟุกบ้างอ่ะ
ไม่ต้องคนลำบากใจนะครับ จะไปตอนไหนก็ไม่ว่ากัน มากันเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยพี่จะเอาใจทุกคนไปเก็บไว้ที่ไหนครับเนี่ย อยากให้นี่เป็นพรีเซนเตอร์เมืองไทยประกันชีวิตไหมครับ ไปสมัครเมืองไทยประกันชีวิตกันแล้วบอกว่านี่เป็นคนชวนมา คือไม่ได้เป็นคนงกอะไรหรอกนะครับแต่ว่าเห็นเงินไม่ได้แค่นั้นเอง พูดพูดผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้มันเป็นเสน่ห์คือรู้ไงว่าพอพูดอย่างนี้ปุ๊บจะกรี๊ดไงก็เลยทำเป็นพูดถูกไหมเออวันนี้ลิจะโทรไปเช็คตอนกลางคืนนะว่าถ้าลิโทรหาใครแล้วเพลงเพลงรอสายไม่เป็นเสียงชอบกระจีบเนี่ยลิงอนนะ ได้ไหมอ่ะ อยากเป็นผู้ชายของเธอ เธอจะให้เธอจะเป็นผู้หญิงของฉันได้หรือเปล่า พูดแล้วนะ
ไม่เคยซื้อแผ่นผีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อแผ่นผีเดี๋ยวกลัวโดนผีหลอกเลย
พี่ไม่ยอมรับ
มันฮะ
พี่ไม่เตี้ย พี่ขาสั้นเฉยๆเกาะร้างห่างรักกับริทเดอะสตาร์นะครับจียอนเนี่ยเป็นคนที่มีข้อดีสำหรับริททุกอย่างเลยนะครับ สวยถูกไหมสวย ร้องเพลงเพราะนะครับเต้นเก่งหุ่นดีที่เล่นเป็นกันเองนะครับนี่คือจียอนจียอนแต่เสียอย่างเดียวครับ เสียคือที่ชอบคนไทยครับโดยโดยเฉพาะคนไทยที่ถือป้ายเขียวๆเนี่ยแบบโคตรชอบเลย รู้รู้อยู่ว่าในใจคิดอะไรบอกว่า น้องริทถ้า ถ้าไม่ได้ชอบจริงก็อย่าพูดได้ไหม พี่ก็รอมานานแล้วใช่ไหมครับนะเออวันหลังถ้ามีโอกาสเราก็ ค่อยหลังฉากด้วยกันนะครับ พี่ชินอาจจะไม่ได้มานะครับแต่มีชินบัญชรมา แฟนคลับริทตอนแรกก็บอกว่าโหสตรอเบอรี่ชีสเค้กเหรอไม่เอาหรอกเขาต้องเป็น นางงามทุเรียน มิสตรุษจีนนางสาวอ่างเปาอะไรพวกเนี้ยเนาะ แหมอุตส่าห์หาตำแหน่งให้ก็ไม่เอา มีคนบอกว่าอยากให้เราร้องเพลงรวมเป็นเพลงนิยาย แต่วันนี้เอาคุณยายคนนี้แทนก่อน
โอ้โห
ตั้งแต่มาแล้วยังไม่ช่วยอะไรน้องเลยนะเรารักน้องแล้วก็อยากกัดน้องไง วันนี้คุณติดอ่างแต่ว่าก็ยังติดใจทุกคนอยู่นะครับ
วันนี้ก็แต่งตัวได้ชิลมาก
จริงไหมครับ
จริงครับ
ทำไมครับ
ก็ขนาดหัวเข่ายังไม่ออกมาเลยครับ
ว่า หัวเข่า หัวเข่าจะไม่เอามาได้ไงเมื่อวานยังเป็นเกาอยู่เลย
วันนี้ดีใจมากที่ได้มางานแบบว่าหรูๆอย่างเงี้ยเมื่อกี้เข้าไปกินข้าวยังกินข้าวไม่เป็นเลยได้กินส้มตำกับข้าวหมูแดงนะครับเมื่อกี้ <laughs> เขามีแต่เนื้อแกะเนื้อแพะอะไรไม่รู้กินไม่เป็น แฟนคลับลิศเนี่ยนอกจากจะหน้าตาดีแล้วยังมีความรู้นะครับเนี่ย
ของเซ็นแค่ครบซ้อนนะ ของของริทเนี่ยครบเป็นสิบเป็นร้อยเลยครับเนี่ย จะบริหารเวลาไงเหรอครับ คือส่วนใหญ่อะก็ เวลาออกงานแล้วก็จะเจอกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่กลับบ้านกันถึงเราไม่ได้โทรศัพท์หากัน แต่เราก็ใช้ใจคุยกันได้นะครับ
กลัวที่ไหนกลัวที่นี่นี่แหละนะครับไม่ใช่นะครับเพลงใหม่ที่พี่นะครับยังร้องไม่เป็นนะครับ
ถึงโหลดไม่โหลดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอแค่มีริทในใจริทก็พอใจแล้วนะครับ
เพลงที่สองเนี่ยเพราะมาก
เพราะชอบ
ประคบร้อน เกี่ยวอะไรกับประคบร้อน
ทุกคนเล่นกันจริงๆจังๆลิก็ เออริทไม่จริงไม่จังคนเดียวก็ได้ลินั่งเล่นนอนเล่นในสนามเอาแบบว่าเดี๋ยวคนรู้ว่าเล่นไม่เป็น
รักริทไหมครับ ชอบริทไหมครับ ถ้าชอบก็ชอบก็จีบเลยครับ
ทุกคนเป็นมากกว่ารักสำหรับริทจริงๆนะครับ
นี่ครับเอาไปดูไหม
โอ้ย ขวดนม ขวดนมจะสูงกว่าหัวได้แล้วเนี่ย เรื่องเสียงเขาไม่เคยแพ้ใคร เรื่องหน้าตาเขาก็หลอกกินขาด เสียอย่างเดียวเรื่องมารยาทไม่เคยได้เรื่อง
ชอบก็ถีบใช่ไหม ชอบเขาทำไมถีบเขาทำไมล่ะชอบเขาก็จีบเขาสิ
อ๋อ
นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าหวังดีผสมร้ายนะเนี่ย
ไม่เชิญค่ะ
เปล่าพี่เห็นอะไรสะดุดตาเลยจะขึ้นมา